สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มากันอีกแล้ว เราไปมองกันในลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเตะกัน 3 คู่ วันนี้เราจะไปมองในคู่แรก ทางเบอร์รี่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแอสตันวิลล่า เตะกันเวลา 2 ทุ่มตามนาฬิกาประเทศไทยนะครับ เราก็จะมาดู line up ของคู่นี้กันนะครับ ทาง line up ของคู่นี้เนี่ยทางเบิร์นลี่เนี่ย จะนำทัพมาโดยแวงซองกัมปานี คาดว่าทางกุนซือเนี่ยจะจัดทัพจัดแผนมาในระบบ 4-3-3 โดยมีผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นแทมฟอร์ด ส่วน 4 กองหลังเนี่ย4ตัวเนี่ยทางตัวริมเส้นเนี่ยเป็นวินโตโย และ 2 ตัวกลางเนี่ยเป็นเบเย่และโอชา ส่วนตัวริมเส้นทางขวาเนี่ยเป็นโรเบิร์ต ส่วนกองกลาง 3 ตัวเนี่ยเป็นทางบาวฮิลและเบิร์ส และทาง ตัวผู้เล่นอย่างคาวเลน ส่วนปีกซ้ายเนี่ยเป็นฟอนเตอร์ และปีกขวาเป็นมานูเอล ส่วนหน้าเป้าเนี่ยเป็นอัมดูนี่ เราก็จะมาดูทางฝั่งของแอสตันวิลล่า คาดว่าทาง อูไนเอเมรี่ จะจัดทัพจัดแผนมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีผู้รักษาประตูเป็นมาติเนส ส่วนกองหลัง 4 ตัวเนี่ย เป็น ตัวริมเส้นทางขวาเนี่ยเป็นแคลส และ 2 ตัวตรงกลางเนี่ยเป็นคอนซ่าและตอเรส ส่วนตัวริมเส้นทางซ้ายเนี่ยเป็นทางดีน ส่วนกองกลาง 2 ตัวเนี่ยเป็นทางกามาร่าและทางหลุย และกองหน้า 3 ตัววางมาเนี่ย ทางปีกขวาเป็นเบลลี่ และทางปีกซ้ายเป็นแม็กกิน ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นทางดียาบี้ และหน้าเป้าของเขาเนี่ย เป็นทาง วัสกิน เราก็ มาดู line up ส่วนสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเนี่ย เจ้าถิ่นอย่างเบนรี่เพิ่งจะพ่ายให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก คาดว่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวอาร์สนีซารูรี ตัวรุกสัญชาติโมร็อกโก ซึ่งติดโทษแบนในแมตช์ที่พบกับ แมนซิตี้ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และตัวผู้เล่นอย่างไมเคิล โอบาเฟมี ดาโก้ ชูลินเอฟ สองแข้งเนี่ยก็ยังคงเดี้ยงพักรักษาตัวอยู่ คาดว่าทางกุนซืออย่าง แวงซองกัมปานีเนี่ย จะวางนักเตะตัวเก๋าเป็น3ประสานในแดนหน้าอย่างนาธานเรมอน และทางเซกิอัมมาดู และบองซองมานูเอล ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งจะบุกไปถล่มเอาชนะอย่างเอเบอร์เนียนไป 5-0 ในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมลงเตะเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนอกเสียจากว่า มีตัวผู้เล่นอย่างเอมิเลียโน โบนันเดีย และทางเรอันเดอร์เดนดองเกอร์ และตัวผู้เล่นอย่างทีโบ อีโนจูนัม ส่วนคาดว่าทางกุนซือเนี่ยจะวางตัว เอมิรี่ ตัวผู้เล่น ดาว ตัวผู้เล่นตัวเก่งอย่างโอลี่วัสกินออกสตาร์ทยืนหน้าราตะข่ายในนัดนี้นะครับ เราก็ จะมาดูผลงาน กันนะครับ ผลงานของเขาเนี่ยของเบอร์ลี่เนี่ยผลงานฟอร์ม ของเขาเนี่ย ทางเบอร์ลี่ 5 นัดของเขาเนี่ยแพ้ไป 2 ชนะ 2 และเสมอ 1 ในการแข่งขันล่าสุดในลีกเนี่ยทางเบลลี่ แพ้คาบ้านให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-3 ว่าการเล่นในบ้านของทางเบลลี่เนี่ย ก็ ทรงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแพ้ยับเลยกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่ไปเยือน ในแมตช์ คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย พวกเขา บุกไปชนะทางเอเบอร์เนียนไป 5-0 ถึงว่าฟอร์ม การไปเยือนของแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ดูดีพอสมควรนะครับ เราก็ มาดู ราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ราคาครึ่งลูกตอนนี้ไหลลงไปที่ราคาปป ในราคาจ่ายน้ำล้นๆณตอนนี้ไหลลงไปน้ำ9แล้วนะครับส่วนฝั่งสูงต่ำนั้น2ลูกครึ่ง ไหล ขึ้นไป2ลูกควบแล้วนะครับส่วนฝั่งสูงนั้นจ่ายอยู่น้ำ8ตอนนี้ก็ไหลขึ้นไปที่น้ำล้นๆเลยนะครับส่วนฝั่งต่ำนั้นน้ำล้นๆตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำ8มามองกันที่ทัศนะของผมกันว่าเชื่อได้ว่าทางทีมอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ย คงยัง ไม่หมดกระสุนในนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับหลังผลิตสกอร์ไป9ลูกตลอด2เกมท้ายทุกรายการ และพวกเขาเนี่ยน่าจะเดินเครื่องล่าสกอร์ตามเคยอย่างที่ ลูกทีมของเขามั่นใจ จะไม่ทำ ทางกุนซือเนี่ยอย่าง อูไนเอมิรี่เนี่ย จะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทางด้าน ของเจ้าถิ่นอย่างเบนรี่เนี่ย ที่ประเดิมซีซั่นใหม่เจอรับน้องสยองขวัญจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ พ่ายไป 0-3 ขณะเดียวกันเนี่ยอาคุนตุกะวันนี้ก็มีสไตล์การเล่นที่เรียกได้ว่าต่อบอลเร็วเฉียบคมไม่แพ้กันนะครับดูทรงแล้วทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเบอร์ลี่เนี่ยคงจะต้านไม่ไหว ผมมองว่า ให้อยู่ต่อ แอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดในราคาครึ่งลูกนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคู่แรก เราไปกันแบบไวๆเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2ผมก็จะมองในลีกของลาลีกาสเปน ในคู่ของบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ของคืนนี้นะครับ เราก็ จะมาดู line up ของคู่นี้ line up ของคู่นี้เนี่ยทางบียาร์เรอัลเนี่ย จะนำทัพมาโดยกีเก้เซติเอ็น โดย คาดว่า จะจัดทัพจัดแผนมาในระบบ 4-3-3 โดยมีผู้รักษาประตูเป็นเยลเกเซน ส่วนกองหลัง 4 ตัวเนี่ยทางริมเส้นทางซ้ายเนี่ยเป็นเปเรซ่า และตรงกลาง 2 ตัวเนี่ยเป็นเวนก้าและอัลบีอัลส่วนตัวริมเส้นทางขวาเนี่ยกองหลัง เป็นผู้เล่นอย่างฟอยส่วนกองหลังขออภัยนะครับส่วนกองกลางเนี่ย เป็นเตเรส และ ปาเรโคและกาปู ส่วนในแดนหน้าเนี่ย ตรงปีกซ้ายเนี่ยเป็นมาเอนาและปีกขวาเป็นเคราสส่วน หน้าเป้าเนี่ยเป็นชาร์ลอต ส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยจะนำทัพมาโดยชาบี้เอนาเดสคาดว่าทางชาบี้เอนาเดสจะจัดทัพจัดแผนมาในระบบ 4-3-3 โดยมีผู้รักษาประตูเป็นเทเชเกน และกองหลัง 4 ตัวเป็นเรเบอร์โตและกันเด และก็ทางคริสเตนเซน และตัวผู้เล่นกองหลังตัวริมเส้นเนี่ยเป็นเบลเด ส่วนกองกลาง 3 ตัวเนี่ย จะวางทางเฟอร์กี้ และตรงกลางเป็นโรเมล และตัวผู้เล่นริมเส้นตรงกลางเป็นกัมโดอาน กองหน้าก็จะห้อยเป็น 3 ตัวทาง ตัวปีกขวาเป็นยามานปีกซ้ายเป็นกาบี้ส่วนหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากว่า ตัวเป็นผู้เล่นอย่างเรวานดอฟสกี้คอยล่าสกอร์ในนัดนี้นะครับ เราก็ จะมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นอย่างเบ ยาเรอัลบุกไปชนะทางมายาก้าไป1-0 เก็บ3แต้มแรกได้สำเร็จสำหรับ สภาพความพร้อมในเกมในนัดนี้ไม่มีตัวเจ็บ หรือติดโทษแบนเป็นอย่างใดนะครับ ซึ่งทางกุนซือเนี่ย น่าจะยึดตัวหลัก จากแมตช์ที่แล้วเป็นหลักโดยมี3ประสานในแดนหน้าที่จะใช้ทาง คาเรนโรมาโน และอเล็กซานเดอร์ชาร์ลอต และตัวผู้เล่นอย่างเบนดิอาร์ต ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานทางราฟินญาแนวรุกตัวหลัก นะครับที่เหลือก็ติดโทษแบนในเกมช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงกองหลังอย่างโรนัลอาราโคก็เจ็บ จึงน่าจะเห็น ว่าทางราเมียงยามานวัยรุ่น วัย 16 ปีลงทำหน้าที่แทนในนัดนี้รวมถึงชาบี้กุนซือของทีมเนี่ยยัง คงติดโทษแบนห้ามคุม ทีมในข้างสนามอีกหนึ่งนัดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังอยู่ครบส่วนหน้าเป้าก็ยังมีทางโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้เป็นทีเด็ดในการล่าตาข่ายของทางฝั่งบาร์เซโลนาในขณะที่เปเรสกับกาบี้โดอัลโรสจะทำเกมรุกอยู่ในแดนหน้า เราก็ จะมาดู ผลงาน ของเขากันนะครับ ฟอร์ม ในบ้านของทางบียาร์เรอัลเนี่ยฟอร์ม5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ย ใน 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ทางการแข่งขันเนี่ย ทางบียาร์เรอัลเนี่ยก็แพ้คาถิ่นไป1-0ให้กับทางเรอัลเบติก ส่วนทางบาร์เซโลนาเนี่ยฟอร์มไปเยือน5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ย ก็ ชนะ1เสมอ1แพ้3ในการแข่งขันล่าสุดเนี่ยของเขาเนี่ยเยือนไปเสมอกับเกตาเฟ่ไป0-0นะครับ เราก็ จะมาดู ราคาของคู่นี้กันนะครับ ราคาของคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ราคาปป.ซึ่งณตอนเวลานี้ก็ยังราคาก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะครับส่วนในราคาจ่ายน้ำนั้น จ่ายน้ำล้นๆกันเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งสูงต่ำนั้นก็เปิดอยู่ที่ราคา3ลูกฝั่งสูงนั้นจ่ายอยู่ที่น้ำล้นๆตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำ9ส่วนฝั่งต่ำนั้น จ่ายอยู่ที่น้ำ8ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำ9เลยนะครับ ส่วนมามองกันที่ทัศนะของผมกันว่าทางบียาร์เรอัลเนี่ยเพิ่งบุกไปชนะทางมายองก้ามาในเกมนัดล่าสุด ในรังในบ้านของเขาหลังจากที่แพ้ทางเบติ คาถิ่นส่วนบาซ่าก็เก็บไป4คะแนนจาก2นัดเกมแรก อีกทั้งในนัดนี้ถูกโฉลกกับบาซ่ารวมยกพลเข้าวินได้ตลอด4นัดที่ผ่านมานอกจากนั้นเนี่ยทางโยเราซับมารีน ไม่มีการเสริมทัพแบบเข้าตาแฟนบอล โดยอาศัยตัวผู้เล่นตัวหลักตัวเดิมบางราย ตัวหลักบางรายเนี่ยก็ออกไป จะต้านทาง อาคันตุกะ ยากนะครับ ส่วนราคาที่เปิดออกมาในราคาปป.เนี่ย บวกกับทางบอลที่ข่ม ทางแชมป์เก่าก็น่าจะเบียดเก็บ3แต้ม ไม่ยากนะครับ มองว่าคู่นี้ ไปทางต่อบาร์เซโลนา ในราคาปป.นะครับ เราก็มาสรุปกันเลย นี้ มองไปที่ ต่อแอสตันวิลล่าในราคาครึ่งลูกส่วนคู่ที่2เราไปกันที่ ต่อบาร์เซโลนาในราคาปป.นะครับสำหรับวันนี้วังก้าก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ